Great Wall of China หรือกำแพงเมืองจีนนั้น หลายๆ คนคงรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อารยธรรมโบราณที่มีความยาวกว่า สองหมื่น กิโลเมตร แถมว่ากันว่าความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีนนั้น หากเราไปยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้วมองกลับมาบนโลก ยังมองเห็นด้วยตาเปล่า พร้อมกับเรื่องเล่าต่างๆ นานา ถึงความเวอร์วังอลังการของที่แห่งนี้ เอาเป็นว่าครั้งนี้เรามาทำความรู้จักกับมันให้มากขึ้นดีกว่าครับ ว่าทำไมชาวจีนโบราณถึงต้องทุ่มเทสร้างกำแพงให้ใหญ่และยาวขนาดนี้ กำแพงเมืองจีน หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก กำแพงเมืองจีนสร้างขึ้นเพื่ออะไร กำแพงเมืองจีนนั้นมีความสำคัญในเชิงจุดยุทธศาสตร์สำคัญในราชวงศ์ชิ่น เพื่อป้องกันการรุกรานของชาวฮั่น หรือชนเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้าในสมัยนั้น ซึ่งจะคอยมารุกรานชาวจีนตามแนวชายแดนอยู่เป็นประจำ และเป็นไม้เบื่อไม้เบากับชาวจีนในยุคนั้นมาก ซึ่งกำแพงนี้ได้เริ่มสร้างกันมาตั้งแต่สมัยของจินซีฮ่องเต้ โดยเหล่าก๊กหรือแคว้นที่อยู่ตามแนวชายแดนต่างสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตนเอง กลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนจากทางเหนือนั้น แม้จะมีประชากรที่น้อยกว่าชาวจีนอยู่มาก แต่ถ้าเมื่อพวกเขาอยู่บนหลังม้า พวกเขาจะใช้ธนูได้อย่างคล่องแคล่วแม่นยำ อีกทั้งกลุ่มชาวเหนือยังมีความอดทนสูงต่อสภาพแวดล้อมอันเลวร้าย จึงนับเป็นภัยคุกคามทางการทหารอย่างร้ายแรง กระทั่งชินซีฮ่องเต้ได้ปฏิบัติการรวมประเทศแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในช่วงปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล และเริ่มโครงการสร้างป้อมและแนวกำแพงของแคว้นต่างๆเชื่อมเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นกำแพงยาวหนึ่งเดียวที่สุด นับเป็นช่วงเฟสแรกของกำแพงก็ว่าได้ มีระยะทางร่วมประมาณ ห้าพัน กิโลเมตร ตำนานกล่าวไว้ว่ากำแพงเมืองจีนนั้นสร้างโดยมีต้นแบบมาจากมังกร สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อันทรงอำนาจที่สุด มีพลังป้องกันคุ้มครองเขตของตนเอง สำหรับเฟสต่อๆมาไล่ไปตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่น หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ซุย คศห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง คศหกร้อยสิบแปด ราชวงศ์หยวน คศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และราชวงศ์หมิง คศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง คศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ กำแพงเมืองจีนก็ได้รับการต่อเติมเสริมความแข็งแกร่ง รวมถึงบางส่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่ ยิ่งทำให้กำแพงมีความยาวมากขึ้น จากผลการสำรวจของสำนักงานมรดกวัฒนธรรมแห่งชาติจีน พบว่ากำแพงนั้นมีความยาวรวมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งแปด กิโลเมตร กำแพงเมืองจีนมีอาณาเขตครอบคลุมทั้งหมด เก้า มณฑล คือมณฑลเหลียวหนิง มณฑลเทียนจิน มณฑลเหอเป่ย เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน มณฑลซานซี มณฑลสานซี เขตปกครองตนเองหนิงเซียหุย และมณฑลกานซู ด้วยความครอบคลุมขนาดนี้ ชาวจีนจึงมอบอีกสมญาหนึ่งให้กับมันว่า กำแพงหมื่นลี้นั่นเอง ลักษณะของกำแพงเมืองจีน สำหรับโครงสร้างของกำแพงในยุคแรกๆ นั้นอาจยังไม่แข็งแกร่งเท่ายุคหลังๆนัก สร้างด้วยหินโคลนผสมฟาง ด้วยการนำเอาหินโคลนและฟาง หินมาวางเป็นชั้นๆ การกระทุ้งด้วยค้อนไม้ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับการบดอัดหินให้แน่น กระทั่งมาถึงในยุคราชวงศ์ถัง จึงเริ่มสร้างด้วยอิฐก้อนใหญ่ แกนหินข้างในถมด้วยหินเหลืองและเศษหิน ความสูงประมาณ สิบ เมตร สันกำแพงกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ม้าสี่ตัวเดินเรียงพร้อมกันได้ สามารถขนอาหารและอาวุธยามศึกได้อย่างสะดวก ด้านในของกำแพงเมืองมีประตูที่ทำบันไดหินไว้ การขึ้นลงสะดวกมาก ทั้งยังมีป้อมจุดไฟสัญญาณแจ้งเหตุเป็นช่วงๆ ป้อมสำหรับเก็บอาวุธ อาหาร และที่พักของทหาร ยามศึกสงครามก็จะใช้เป็นที่กำบังได้ เวลามีศัตรูบุกเข้ามาก็จะจุดไฟสัญญาณให้มีควันขึ้นบนป้อม เมื่อป้อมใกล้เคียงเห็นควันก็จะจุดไฟแจ้งต่อๆกันมา เพื่อส่งข่าวไปยังทั่วประเทศได้ทันที ซึ่งแต่ละป้อมจะห่างกันประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย หลา รวมๆแล้วทั้งแนวกำแพงจะมีป้อมสังเกตการณ์มากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง จากกำแพงหมื่นลี้สู่มรดกโลก กำแพงเมืองจีนได้รับคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ในการประชุมคณะมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่หนึ่ง ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ถึงปัจจุบันนี้กำแพงเมืองจีนจะไม่ได้ใช้เพื่อป้องกันภัยลุกรานจากภายนอกอีกแล้ว แต่การบูรณะซ่อมแซมก็ยังคงดำเนินต่อไป เพราะมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ทั้งชาวจีนและนักเดินทางจากต่างแดนเป็นที่เรียบร้อย สำหรับด่านที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันมากที่สุด เพราะอยู่ใกล้กรุงปักกิ่ง แถมยังมีรถกระเช้าอำนวยความสะดวก ไม่ต้องเดินให้เมื่อยเท้า นั่นก็คือด่านปาตาหลิงนั่นเองครับ รองลงมาก็คือด่านซื่อหมาไทย แม้จะเป็นลำดับรอง แต่ด่านนี้นับเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของกำแพงเมืองจีน ใครที่อยากได้ภาพกำแพงพร้อมวิวสวยๆ มักจะมากันที่นี่ ต่อมาคือด่านจินซาหลิง ที่ไม่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากไปดูกำแพงเมืองจีนแบบแท้ๆ จริงๆ โดยไม่ผ่านการบูรณะเลย แต่จะได้ความขลังและความเก่าแทน ด่านห้วยอวาเฉิน ด่านนี้ก็รู้จักกันน้อย แต่ความพิเศษคือเป็นด่านที่อยู่ริมน้ำ ได้วิวแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นที่ไหนมาก่อน และด่านสุดท้าย ด่านเจียหวี ที่อยู่ด้านปลายสุดของกำแพงฝั่งตะวันตก อยู่บนเส้นทางสายไหม บรรจบกับชายแดนมองโก ตรงนี้จะได้วิวทะเลทรายที่สวยงามเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าโบราณสถานสำคัญระดับโลกขนาดนี้ ทางการจีนเลยไม่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวมีจำนวนมากจนล้นเกิน ที่จะทำให้กำแพงนั้นเสียหายได้ นั่นก็คือด่านปาตาหลิงนั่นเองครับ ซึ่งจำกัดจำนวนผู้ชมให้ไม่เกินวันละ หกหมื่นห้าพัน คน เลยจำเป็นจะต้องจองวันและเวลาผ่านเว็บไซต์ ปัจจุบันกำแพงเมืองจีนที่เราเห็น รวมถึงที่ทางการไม่อนุญาตให้เข้าชม นั้นยังเป็นแค่หนึ่งในสามของกำแพงทั้งหมดเท่านั้น ส่วนใหญ่นั้นมักถูกกัดกร่อนไปตามกาลเวลา รวมถึงขาดการดูแลอนุรักษ์ที่ดีพอ ใครที่ไม่เคยไป อยากให้ลองหาโอกาสไปเยือนสักครั้งในชีวิต เพราะที่ที่นี่นับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก โดยฝีมือมนุษย์ที่คุ้มค่าและน่าไปจริงๆครับ นี่ก็คือเรื่องราวของกำแพงเมืองจีน หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ